สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์กับ ครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ครับ ครับ และเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของแม่สีขั้นที่หนึ่ง แม่สีขั้นที่สอง ซึ่งเกิดจากการนำแม่สีขั้นที่หนึ่งมาจับคู่และผสมกันนะครับ และแม่สีขั้นที่สาม ซึ่งเกิดจากการนำแม่สีในขั้นที่สองมาผสมกับแม่สีขั้นที่หนึ่งที่ผสมกับ ตัวแม่สีขั้นที่สองเองนะครับ ก็จะกลายเป็นแม่สีขั้นที่สามนั่นเองครับ ซึ่งได้สีดังภาพนะครับ ถ้าใครสับสนหรือยังไม่ได้เรียนในเนื้อหาส่วนนี้นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนในคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ ที่ อี พี เก้า ครับ ครับ ซึ่งครูได้สรุปความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไว้ว่า เมื่อเรานำแม่สีขั้นที่สองมาผสมกับแม่สีขั้นที่หนึ่งโดยสีที่ใช้ในการผสมนั้นก็คือสีที่ผสมเป็นแม่สีขั้นที่สองสีนั้นๆนะครับ ก็จะกลายเป็นสีเกิดใหม่ที่เราเรียกกันว่าแม่สีขั้นที่สามนั่นเองครับ ครับ และสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของสีวรรณะอุ่นหรือ warm color นะครับ สำหรับสีวรรณะอุ่นนั้นในบางตำรานะครับ ก็อาจจะเรียกว่าสีวรรณะร้อนหรือสีโทนร้อนหรือสีโทนอุ่นก็ได้นะครับ ซึ่งก็มาจากต้น ทฤษฎีของคำว่า warm color นั่นเองครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนรู้จักวงสีธรรมชาติหรือไม่ครับ อ่า ครูเชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่รู้จักเกี่ยวกับวงสีธรรมชาติมาก่อนใช่ไหมครับ ครับ เรามาดูบนหน้าจอกันนะครับ สีบนหน้าจอที่นักเรียนเห็นนั้น เราเรียกว่าวงสีธรรมชาติครับ ซึ่งวงสีธรรมชาติหรือวงจรสีนะครับ อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า color wheel หรือ color circle นะครับ นักเรียน เป็นทฤษฎีเดียวกันนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้นักเรียนอาจจะเรียกวงจรสีหรือวงสีธรรมชาติก็ได้ครับ ซึ่งทฤษฎีนี้มีต้นกำเนิดมาจากเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ผู้ที่คิดค้นเกี่ยวกับกฎทฤษฎีของแนวแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองครับ โดยเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยค้นพบเกี่ยวกับการแยกแสงของจากดวงอาทิตย์ออกเป็น แสงต่างๆนะครับ หรือเราเรียกว่าคลื่นแสงสเปกตรัมนั่นเอง ก็เกิดเป็นทฤษฎีของวงจรสีขึ้นมาครับ ครับ และในวงจรสีเนี่ยหรือวงสีธรรมชาติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองวรรณะสีนั่นเอง ก็คือวรรณะสีอุ่นกับวรรณะสีเย็น ทวนกันอีกครั้งนะครับ คำว่าวรรณะสีอุ่นนะครับ บางตำราเราอาจจะเจอเคยพบเจอกับคำว่าสีโทนร้อน สีโทนอุ่น หรือสีวรรณะอุ่น สีวรรณะร้อน ก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นความหมายเดียวกันนะครับนักเรียน ซึ่ง ในวงจรสีนะครับ หรือวงสีธรรมชาติจะมีสีวรรณะอุ่นกับวรรณะเย็นนะครับ โดยสีในแต่ละวรรณะก็จะมีอิทธิพลต่ออารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เรานะครับ แต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันกับสองวรรณะนี้นะครับนักเรียน ครับ มาดูวงสีธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราแบ่งวงสีธรรมชาติโดยการแบ่งครึ่งนะครับของรูปวงสีธรรมชาตินะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นสีในวรรณะอุ่น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นสีในวรรณะเย็นดังภาพที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนเราจะมาดูสีที่อยู่ในวรรณะอุ่นกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสีที่กำลังขึ้นอยู่บนหน้าจอของนักเรียนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด สีนะครับนักเรียน โดยสีในวรรณะอุ่นนั้นประกอบไปด้วย สีเหลือง สีส้มอมเหลือง หรือสีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มอมแดง สีแดง สีแดงอมม่วง หรือสีแดงม่วง แล้วก็สีม่วงนะครับ ซึ่ง นักเรียนเคยเห็นสีเหล่านี้จากภาพอะไรบ้างครับ ครูเชื่อว่านักเรียนก็คงจะเคยเห็นจากการที่เราได้วาดภาพผู้ดวงอาทิตย์ เลือด นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวการ์ตูนตัวละครต่างๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ต่างๆ ใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า สีในวรรณะ อุ่นนะครับ ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนแรง กระตุ้นความรู้สึก แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกคึกคักใช่ไหมครับ เพราะว่าความรู้สึกของสีพวกนี้นั้นนะครับ เป็นสีในวรรณะอุ่น ซึ่งให้ความรู้สึกถึงการต่อสู้ ความรุนแรง ความสนุกสนาน แล้วก็ลักษณะของแสงสว่างในเวลากลางวันนั่นเองครับ ครับ เรามาดูอีกรอบนะครับ สีเหลือง สีส้มอมเหลือง สีส้ม สีส้มอมแดง สีแดง สีแดงอมม่วง และสีม่วงครับ มีทั้งหมด เจ็ด สีที่อยู่ในสีวรรณะอุ่นครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของภาพในสีวรรณะอุ่นนะครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณภาพตัวอย่างจากเว็บ Freepik ด้วยนะครับ ครับ จากตัวอย่างนะครับ เป็นสีในวรรณะอุ่นนะครับ นักเรียนมองภาพปุ๊บ นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ใช่แล้วครับ หลายคนก็คงจะรู้สึกถึงเวลากลางวันที่กำลังจะหมดไปใช่ไหมครับ เป็นช่วงใกล้จะเย็นแล้ว ให้ความรู้สึกถึงความร้อนแรงนะครับ นะ ทำให้เรารู้สึกถึงความร้อนนะครับ ความรุนแรงต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของสีในโทนอุ่นนั่นเองครับ เราลองไปดูภาพต่อไปนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นภาพประกอบนะครับ ประเภทแบบอินโฟกราฟิกนะครับ นะครับ ซึ่งในรูปเนี่ยเราจะเห็นถึงสีที่เป็นสีในโทนอุ่นนะครับ หรือสีวรรณะอุ่นนั่นเอง ภาพนี้ก็จะให้ความรู้สึกเกี่ยวกับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีแต่ใบไม้แห้งใช่ไหมครับ ซึ่งแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวกับความรู้สึกในโทนอุ่นนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเกี่ยวกับใบไม้ที่แห้งแล้วก็ร่วงลงบนพื้นดินนะครับ ซึ่งทำให้เห็นความแห้งแล้งหรือต่างๆนั่นเองครับ ก็เป็นลักษณะของสีในวรรณะอุ่นที่ค่อนข้างจะสื่อความได้ชัดเจนนะครับ ครับ ซึ่งก็พอยกตัวอย่างถึงรูปจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในต่างประเทศนะครับ ก็จะมีฤดูที่มากกว่าประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเราเองอาจจะมีแค่ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว แต่ในต่างประเทศก็จะมีทั้งฤดูใบไม้ผลินะครับ แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งอย่างในภาพประกอบนี้ก็จะเป็นภาพในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งจากต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่ม ก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีสีในโทนเหลืองส้มและก็น้ำตาลนะครับ ซึ่งแสดงถึงฤดูกาลของต้นไม้ฤดูกาลของภูมิอากาศต่างๆนะครับ ครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้นักเรียนไปดูศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการวาดภาพที่เป็นสีโทนอุ่น หรือสีในวรรณะอุ่นนะครับ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูลิงก์ YouTube นะครับ ในการวาดภาพของรูปรูปตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่ครูวาดเอาไว้เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนเองนะครับ ครับ ในภาพก็จะเป็นสีในวรรณะอุ่นนะครับ ครับ ก็ขอสรุปความรู้นะครับ นักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้นะ สีวรรณะอุ่นเนี่ยในวงสีธรรมชาติก็ประกอบไปด้วย สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีแดงม่วง และก็สีม่วงครับ ซึ่งสีเหล่านี้จะให้ความรู้สึกร้อนแรง ตื่นเต้น ให้ความรู้สึกถึงการต่อสู้ ความรุนแรง แล้วก็แสงสว่างนะครับ ความรู้สึกถึงความสว่างในช่วงเวลากลางวันนั่นเองครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเวลาในการสร้างสรรค์ผลงาน และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ครูอยากให้นักเรียนวาดภาพที่ใช้สีในวรรณะอุ่น โดยที่ครูจะไม่กำหนดหัวข้อให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามใจชอบตามหัวข้อกรอบที่เราอยากจะวาดเลยนะครับ แต่ขอให้นักเรียนลองใช้สีในวรรณะอุ่นดูนะครับ เพื่อเราจะได้ลองดูว่าอารมณ์ความรู้สึกของภาพที่ออกมานั้น ตรงตามสิ่งที่เราต้องการจะสื่อความหรือเปล่านะครับ ส่งงานในกลุ่ม Facebook แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ นักเรียน ครับ และสำหรับคำถามฝึกคิดในสัปดาห์นี้ นักเรียนคิดว่าสีในวรรณะอุ่นใช้ในการระบายภาพลักษณะใดบ้างครับ อ่าคำถามฝึกคิดข้อนี้ดีมากเลยนะครับ นักเรียนไปลองคิดต่อเพิ่มเติมดูนะครับ นักเรียนคิดว่าสีในวรรณะอุ่น ใช้ในการระบายภาพลักษณะใดได้บ้างนะครับ ครับ และเช่นเคยครับ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าตามลิงก์ YouTube เพื่อเข้าไปที่สื่อการเรียนรู้ใน YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT นะครับ นักเรียนสามารถไปติดตามเพื่อจะติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆในรายวิชาทัศนศิลป์ และก็สื่อการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะใหม่ๆอื่นๆเพิ่มเติมได้ใน YouTube Channel ของครูนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาดให้ติดเป็นนิสัย พยายามลดการเอามือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า และถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ลดการออกจากบ้าน ก็จะช่วยลดโอกาสในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ นักเรียน ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดี มีความสุข ดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ นักเรียน สวัสดีครับ